สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ ยู Open House สองพันยี่สิบ จาก Professional Development Center นะครับ
ยุคมันเปลี่ยนไปจำนวนนักศึกษาเนี่ยอนาคตก็จะลดลง แต่ไอ้เรื่องของที่เขาว่า specialization ทางด้านของบริการสุขภาพเนี่ยเราอาจจะยังไม่มีนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเราก็มองว่ามีtraining เรื่องของการเงิน การบัญชี การตลาดโดยเฉพาะที่เป็น short course ก็หมายถึงเรื่องของประกาศนียบัตรระยะสั้น
ได้จบมาจากมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญได้ประกอบและประสบความสำเร็จทางด้านธุรกิจต่างๆนะคะ ขอให้มั่นใจแล้วก็เชื่อใจในการที่เราเปิดคอร์สนี้แล้วก็ขอให้ทุกท่านได้รับความรู้ในส่วนที่เราจะได้นำเสนอของแก่ทุกท่านต่อไปค่ะ
พวกเราอาจจะคิดว่าไม่ต้องการโตเป็นผู้บริหารระดับสูง แต่เมื่อไหร่ถ้าเข้ากับ Healthcare Management ก็หนีไม่พ้น สาม อย่าง คือต้องบริหารคน บริหารเทคโนโลยี และบริหารเรื่องเงินนะครับ ก็ในคอร์สนี้ก็มีพร้อมหมดที่ได้เรียนไปนะครับ
เจ้าของหนังสือนี้นะครับหนังสือเล่มที่เรียกว่า Management Design นะครับมาจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับเราได้สิทธิ์มาในการทำเรื่อง Analyze Agile Innovation ขององค์กร ซึ่งจะให้เรามององค์กรภาพรวมมากยิ่งขึ้นนะครับจะเห็นเลยว่าเราต้องการจะ move องค์กรไปยังไง แล้วก็ culture เป็นยังไง พอเราเข้าใจภาพนี้แล้วเนี่ยจะใช้วิธีการเราปรับปรุงเรื่องความคิดทางความคิดของเราเนี่ยนะครับมาใช้ในการปรับองค์กรได้ดีขึ้นเป็น agile มากยิ่งขึ้นนะครับ
งบประมาณลงทุนนะครับเราจะลงทุนโครงการนี้หรือเราจะลงทุนซื้อเครื่องเครื่องมือเครื่องไม้อันเนี้ยมันคุ้มหรือเปล่านะเราก็ต้องคำนวณว่าไอ้เครื่องมือถ้าเราซื้อมาเนี่ยมันจะคืนทุนให้เรากี่ปีนะครับแล้วก็หรือว่าเราคำนวณเป็น net present value หรือว่าเราจะคำนวณว่า return ของมันเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์คุ้มหรือไม่คุ้มที่เราจะลงทุนนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของบัญชีการเงินก็จะครอบคลุมห้าหัวข้อนี้นะครับ
ประสบการณ์ทั้งหมดเรามาแชร์กันในคลาส แต่คำถามก็เกิดขึ้นว่าเทคโนโลยีทั้งหมดที่ว่าเนี่ยถ้าเอามาใช้ในการโรงพยาบาล มัน automate อะไรได้ขนาดไหนยังไง อะไรที่เราจะคุยกันว่าอย่าแตะอะไรที่ไม่ต้องคิดเลยว่าคอมพิวเตอร์จะทำได้นะครับ แล้วก็แน่นอนไม่ต้องมานั่งไม่ต้องมานั่งฟังผมท่านจะคิดด้วยตัวท่านเองว่าอะไรที่ทำได้และที่ทำไม่ได้นะครับ
ถ้าท่านจะต้องไปเสียเงินเยอะๆ มาต่อเนี่ยเสีย หนึ่ง ล้านก็ไม่พอ หลักสูตรปริญญาเอกของเราเนี่ยก็เริ่มราคาตั้งแต่ ห้าแสน หกแสนห้า ถึงหนึ่งล้านห้า แต่ของเราเนี่ยเราเรามีบุคคลที่สนใจแล้วเข้ามาเรียนตลอด แต่วันนี้เราต้องการให้ทุกท่านสามารถ survive ได้ประกอบธุรกิจได้จริงๆครับ